สุดยอดมากเลยอะไม่คิดว่าวงเล็กๆจะมาได้ขนาดนี้เนาะ
จริงเรานี่โคตรดีใจเลย ที่อังกฤษนี่ยุงเยอะปะ
น่าจะไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีแสดงว่ามีอะดิ อืมแล้วที่อังกฤษนี่หนาวขนาดไหนอะ
ก็หนาวกว่าที่นี่แต่ส่วนใหญ่ฝนตกมากกว่า
แสดงว่าต้องใช้เสื้อกันฝนนะดิ อะ
เราว่าพอแล้ววิว
อืมแล้วค่าตั๋วนี่แพงมากไหมอะ
ก็แพง แถมยังทำวีซ่าอีก ทำไมจะตามมาเหรอ
อืม ถ้าเรารวยเหมือนในเอกนะเราซื้อเครื่องบินบินตามหลินไปเลย
โอ้โห เวอร์มาก แค่เบเคตามมาด้วยอะ เราก็ดีใจแล้ว
เออแล้วหลินบินเมื่อไหร่หรอ อยู่ทันดูคอนเสิร์ตไหมอ่ะ
หลังจบคอนเสิร์ตวันหนึ่งอะ
เฮ้ยดีจังเราคิดว่าต้องดูคนเดียวแหละ